สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟหัวหินนะคะ เป้าหมายก็คือจะไปจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้วก็ไปโดยรถไฟนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เห็นนี่เป็นที่ล้างมือค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะเก็บบรรยากาศข้างทางเนาะดูว่าเอ่อไอเส้นทางที่เขากำลังสร้างใหม่อะค่ะไอรางรถไฟคู่เนี่ยเขาไปกันถึงไหนแล้วเนาะค่ารถไฟยังเหมือนเดิมนะคะสามสิบสามบาทค่ะ ตอนนี้รถไฟมาแล้วค่ะ เราเห็นไกลๆนั่นคือรถไฟมาจากกรุงเทพนะคะขบวนกรุงเทพหัวหินค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยขบวนนี้จะจอดอยู่ที่สถานีรถไฟที่หัวหินเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้านาที คิดว่าน่าจะประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เดินทางกลับไปที่หัวไปที่กรุงเทพเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นหัวหินกรุงเทพ เราจะไปขบวนนี้แหละค่ะ รถไฟขบวนเนี่ยเป็นเป็นรถไฟขบวนสั้นๆนะคะ มีไม่กี่โบกี้อะค่ะ คันนี้เนี่ยขบวนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณประมาณสามโบกี้ค่ะ อยู่ที่ประมาณสามโบกี้นะคะ คนเยอะมากเลย <laughs> ก็เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าคนลงอีกทางด้านหนึ่ง เราก็จะขึ้นอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ไม่อะไรอ่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะอ่าตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้รถไฟก็กำลังเคลื่อนตัวแล้วค่ะ <laughs> ออกจากสถานีรถไฟหัวหินแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางก็คือกรุงเทพ ช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีมาตรการในการดูแลเรื่องเอ่อความปลอดภัยนะคะ คือทุกคนก็จะขึ้นมาทางเส้นทางเดียว แล้วก็มีการเรคคอร์ดหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ล้างมือนะคะ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ อ่าอันนั้นก็คือเป็นเป็นนโยบายของทางสถานีรถไฟเนาะ บน รถไฟเขาก็ดูแลเรื่องความสะอาดนะคะ เขาก็มีการกวาดขยะเอ่อแล้วก็ถูเช็ดพื้นเนาะ ก็สะอาดสะอ้านค่ะ ช่วงนี้รถไฟสะอาดสะอ้านนะคะ น่านั่งค่ะ ด้านหน้าเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นวัดห้วยทรายใต้หรือห้วยทรายเหนือนะคะ เราก็จะเห็นเอ่อเขาก็กำลังสร้างสะพานลอยนะคะ เป็นสะพานข้ามทางรถไฟอะค่ะ แล้วก็เส้นทางของทางรถไฟก็เรียกง่ายว่าเขาก็ทำคู่ขนานกันมานะคะ อันนี้เป็นสถานีรถไฟในอนาคตนะคะ ทุกๆสถานีก็จะมีรูปแบบเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นเส้นทางเอ่อเส้นทางรถไฟคู่นะคะ ก็สร้างเสร็จเป็นบางส่วนค่ะ เราก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ บางช่วงก็ยังไม่เสร็จค่ะ บางช่วงก็เรียกง่ายๆว่าก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวชมนะคะว่าเส้นทางรางรถไฟคู่เขาทำได้ประมาณไหนแล้วเนาะว่าเสร็จสิ้นไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเราก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ สถานีนี้เป็นสถานีชะอำนะคะ เป็นสถานีรถไฟชะอำค่ะ เราจะเห็นป้ายไกลๆเนี่ยนะคะ คือเป็นป้ายสถานีรถไฟค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟในอนาคตเช่นกันค่ะ เมื่อสักครู่เขาก็มาตรวจตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ เขาก็มาคลิปตั๋วเราเรียบร้อยตามนี้เลยค่ะ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ บางช่วงก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เขาก็คิดว่าเขาก็คงเร่งทำเรื่อยๆนะคะ หมายถึงว่าก็คงคงเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่เขากำหนดอะค่ะ เพราะว่าบางช่วงก็เอ่อเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น อย่างเช่นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยอยากให้สังเกตนะคะ คนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเขาจะใส่เสื้อสีเขียว อ่า อันนั้นคือเป็นกลุ่ม เรียกแค่ว่าเป็นกลุ่มแม่ค้าที่เขาขายอาหารนะคะ ที่เขาเคยขายอาหารบนรถไฟ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่แน่ใจอะค่ะว่าเขามีทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเขามีนโยบายอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยเห็นแม่ค้าขึ้นมาขายอาหารบนรถไฟเลยอะค่ะ อ่า แล้วก็ที่นี่คือสถานีรถไฟ เอ่อ เพชรบุรี แล้วก็จะเห็น อ่า บรรดาแม่ค้าเขาก็จะขายด้านล่างเนี่ยค่ะ อ่า เขาก็จะใส่เสื้อเป็นทีมเลยนะคะ เราจะเห็นตามนั้นแหละค่ะ เราดูดีๆก็เป็นเสน่ห์นะคะ เป็นเสน่ห์ของการเดินทางโดยรถไฟนะคะ <chuckles> อันนี้เนี่ยเป็นการ เป็นการหลีก เป็นการหลีกกันระหว่างรถไฟสองขบวนนะคะ อ่า อีกหน่อยก็คงไม่ต้องรอแล้วค่ะ เพราะว่าเราเมื่อเรามีเส้นทางคู่เนาะ เราก็ไม่จำเป็นต้องรอแล้วค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีรถไฟนครปฐมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็คง คงขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ